เฮ้ย รองเท้าหลุด รถมากี่โมง
เขาบอกกำลังบึ่งมาอยู่ แต่ใจอยากให้เขาไปเรื่อยๆมากกว่าคือขับสบายๆอ่ะถ้าเรามีมอไซค์เราจะขับเรื่อยๆใช่ป่ะแต่เขาเชี่ยวไงเขาก็เลยเชี่ยวตาม เราก็กลัวมันจะหลุดความเชี่ยวของเขา แต่หินสวยอ่ะอันนี้น้ำลงแน่เลย
ตอนแรกที่ตกลงกับเขาว่าคือเขาจะพาเราไปแบบ
ไปเที่ยว
แล้วทำไมถึงแบบว่าพอจบที่นี่ finish ที่นี่แล้วเราพาไปที่ไอ้นี่เลยล่ะ
ฮะ ก็เราก็เอามอไซค์ไปไง หรือว่าอยากให้เขาพาต่อต่อพาเกาะพาต่อแต่ต้องถามเขาว่ารถเขาว่างไหมมีลูกค้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ตอนแรกที่คุยกับเขาอะก่อนที่เราจะขึ้นรถเขาอะ เราคุยกับเขาว่าไง
โอเค จะเห็นไหมเนี่ย กลัวมันจะเต็มกล้องเลยอ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลา
พักใจ
เราอยู่ที่ไหนวะอัลไซเมอร์เริ่มถามหา
สาราพักใจ
อ๋อ โทษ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  ไม่เป็นไรคำนองกล้องมันเบลอครับมันใช้เทป เห็นไหมเอ่ย โอเค ปิดเสา ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หาดถ้ำพังนะครับหาดตรงนี้จะเป็นหาดเดียวที่มีอยู่ในเกาะสีชังแล้วก็ ความจริงมันก็มีอีกหาดนะแต่ว่ามันไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับ ถึงเป็นหาดเล็กๆแต่ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายมีทั้งเรือพายพยักมี บานาน่าโบ๊ทมีอ๋อนั่นเขากำลังเตะบอลกันอยู่เดี๋ยวผมซูมไปให้ดู แล้วก็มีกลุ่มใหม่กำลังเพิ่งมากัน เกาะสีชังที่นี่มีประวัติยาวนานมาเป็นร้อยปีแล้วแต่ผมก็ เพิ่งรู้มาแค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองว่ามันมีที่เที่ยวแบบนี้ด้วย ไม่เห็นมีใครมาถ่ายแบบตรงนี้สักทีเลย โอเค อะไรหนีไปไหนวะ ถ้าทางน้องผู้ชายคนนั้นเขากำลังหาหอยบนหินอยู่อะครับ เกี่ยวไหมเนี่ย โอเคเราย้ายมาดูตรงมุมหนึ่งที่เป็นน้ำใสที่สุดของเกาะนี้ ในกล้องเราจะเห็นนะครับว่า หินข้างล่างเนี่ย ใส มากๆโอ้ย แล้วส่วนทางด้านนู้น ก็จะเป็น อ๋อมีคนถ่ายรูปด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมซูมไปดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่ คงไม่ได้ถ่ายแบบหนังโป๊นะ อ๋อเขาคงกำลังหวาดเสียวกับตรงหินคือตรงนั้นมันเป็นหินพรุนครับ หมายถึงมันมีรูมีถ้ำมีอุโมงค์มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเป็นหินแท่งๆแยงขึ้นมาข้างบน <laughs> เรียกไม่ค่อยถูก เอาหายไปไหนคนแล้ววะ โอเค